สวัสดีค่ะเจอคุณครูพัดศรีอีกครั้งนะคะวันนี้คุณครูพัดศรีจะพาร้องเพลงส้มตำค่ะเรามาร้องกันเลยนะคะสองรอบค่ะ ต่อไปก็พอร้องเสร็จสองรอบแล้วก็แสดงท่าทางประกอบด้วยนะคะทำตามครูพัดศรีเลยนะคะ ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำ เหยาะน้ำปลานิดหน่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาก้อยใส่น้ำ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำเหยาะน้ำปลานิดหน่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาก้อยใส่น้ำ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อค่ะ ก็จบแล้วนะคะต่อไปเรามาแสดงท่าทางประกอบกันค่ะ ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำเหยาะน้ำปลานิดหน่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาก้อยใส่น้ำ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อีกรอบหนึ่งนะคะ ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำ เหยาะน้ำปลานิดหน่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาก้อยใส่น้ำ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ จบแล้วนะคะเพลงมะละกอส้มตำค่ะอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครูพัดศรีนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะบ๊ายบาย